สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทอมอยู่ที่เวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะคะ เป็นห้างสรรพสินค้าที่ลาวอีกแห่งหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่ามีภารกิจครับ เพราะว่าเรามี plan ที่จะไปวังเวียงนะครับ ในวันที่ สิบห้า ด้วยรถไฟความเร็วสูงนะครับ มันก็จะมีการซื้อตั๋วเนี่ยหลายวิธีด้วยกันนะครับ หนึ่งในนั้นเนี่ยทอมเลือกวิธีการก็คือมาซื้อที่เคาน์เตอร์ขายตั๋วล่วงหน้าที่ห้างเวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะครับ ก็จะอยู่ชั้นหนึ่งนะทุกคนจ๋ามองหาช็อปมองบลังนะครับผม แล้วเราก็จะเจอกับจุดขายปี้บริษัททางรถไฟลาวจีนนะครับ ก็จะมีคนตรงนี้มาต่อคิวซื้อตั๋วกันยาวเลยเหมือนกัน ที่ห้างเปิด สิบโมงนะครับ พอ สิบโมงคิวแน่นเลยจ้ะ บอกไว้ก่อนนะครับว่าตั๋วรถไฟที่นี่นะครับจำหน่ายล่วงหน้าแค่ สาม วันล่วงหน้าเท่านั้นนะครับ เช่นอย่างวันนี้วันที่ สิบสาม ทอมมาซื้อวันที่ สิบห้า ก็ยังมีขายอยู่นะครับ ซึ่งโชคดีมากๆ บอกตรงๆว่าเขาบอกว่าตั๋วไปวังเวียงวันที่ สิบห้า รอบ เจ็ดโมงครึ่ง เหลือแค่ สองที่เท่านั้น เราก็ได้มานะครับ เป็นหนึ่งในนั้น ที่นี่นะครับ ไม่รับเงินสดนะครับ จะชำระเงินด้วยวันเปย์เท่านั้น ทอมได้พี่ๆใจดีที่ต่อคิวด้วยกันนะครับ เขาช่วยใช้วันเปย์โอนเงินให้นะครับ แล้วทอมก็ชำระเงินเป็นเงินสดให้กับเขาไป บอกแล้วคนที่นี่น่ารักนะครับ ช่วยเหลือดีมากๆ จิตใจดีนะครับ ยังไงขอบพระคุณคุณพี่คนนั้นด้วยนะครับผม นี่ได้ตั๋วรถไฟมาแล้ว นะครับ ตั๋วรถไฟก็น่าจะจะเป็นอย่างนี้นะ ได้มาในราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน กีบนะครับ ซื้อตั๋วที่เนี้ยจะแพงกว่าไปซื้อที่สถานีรถไฟนะครับ ตรงนี้ก็จะเสียค่าธรรมเนียมเพิ่มประมาณ สองหมื่น กีบนะครับ โอเค สำหรับการรีวิวนี้ Mission Complete นะครับ ใครสนใจตามมากันได้นะครับ ตรงจุดจำหน่ายตั๋วของบริษัทรถไฟลาวจีนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถไฟความเร็วสูงกันด้วยนะครับ ติดตามกันดูด้วยนะครับ สำหรับวันที่สามที่ทอมอยู่ที่เวียงจันทน์นะครับ ก็ได้จองอีกโรงแรมหนึ่งเอาไว้ที่เราจะนอนต่อกันอีกสองคืนในเวียงจันทน์นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวห้องให้ดูนะครับว่าที่โรงแรม Vientiane Golden Sun Hotel นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวไปดูในห้องกันเลยนะครับ สำหรับราคาห้องที่ทำจองมานะครับจำนวน สอง คืนด้วยกันเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับโดยประมาณก็จะตกคืนละ เจ็ดร้อย บาทนะครับมีอาหารเช้าให้ด้วยเหมือนกันนะครับ
A few moments later.
ทุกคนครับทอมมีอีกหนึ่งสถานที่ใหม่มาแนะนำนะครับอยู่บริเวณของน้ำพุปาร์คนะครับด้านหลังนี้เลยนั่นก็คือสเก็ต vientiane นะครับก็เป็นสถานที่ที่ให้เราอ่ะนะครับได้เข้ามาเล่นสเก็ตบอร์ดนะครับเซิร์ฟสเก็ตใครไม่ได้เอามานะครับมีบริการให้เช่าด้วยเดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยนะครับ ต้องขอบอกทุกคนก่อนว่าตอนที่เรามาถึงเนี่ยฝนตกหนักด้วยนะครับทุกท่านกลายเป็นว่าเดี๋ยวเราต้องมาดูว่าสนามจะพร้อมเล่นกันไหมภายในกี่ชั่วโมงนี้นะครับเข้ามาแล้วก็เจอกับเคาน์เตอร์นะครับที่ให้บริการเกี่ยวกับเรื่องของอาหารเครื่องดื่มนะครับแล้วก็มีให้บริการในเรื่องของการเช่าอุปกรณ์ในการเล่นตรงนี้ด้วยนะครับ จากทอมที่ได้ไปสอบถามน้องๆนะครับเรื่องอัตราค่าบริการของการเช่าเซิร์ฟสเก็ตที่นี่นะครับราคาจะอยู่ที่ สี่สิบห้าพัน นะครับต่อหนึ่งชั่วโมงนะครับก็ถ้าใครไม่ได้พกมาก็สามารถมาเช่าที่นี่ได้เหมือนกันนะครับตอนนี้ทอมยังไม่เห็นใครอ่ะมาเล่นเซิร์ฟสเก็ตตรงนี้กันเลยน่าจะเพราะว่าพื้นยังเปียกอยู่เห็นมีกลุ่มหนึ่งนะครับที่รอเล่นอยู่เหมือนกันรอให้พื้นมันแห้งนะครับพื้นเปียกเนี่ยจะเล่นเซิร์ฟสเก็ตไม่ได้ก็ค่อนข้างอันตรายอยู่เหมือนกันนะครับที่นี่นะครับเปิดให้บริการวันนะครับตั้งแต่เวลาบ่ายสามโมงนะครับจนถึงสามทุ่มของทุกวันฉะนั้นใครสนใจนะครับมาลองเล่นกันเลยส่วนวันนี้นะครับเดี๋ยวทอมลองดูก่อนว่าสถานการณ์เนี่ยพื้นมันจะแห้งทันไหมเราจะได้ลงเล่นหรือเปล่า
A few moments later.
ทุกคนครับเมื่อกี้ทอมก็ลองไปเล่นนิดๆดูนะครับก็จริงๆมันยังเล่นไม่ได้นะครับเพราะว่าบางจุดเนี่ยเรายังจะเห็นแบบน้ำขังอยู่นะครับมันก็ค่อนข้างอันตรายเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ mission fail นะครับไม่ได้เล่นแต่ก็มารีวิวให้ทุกคนดูกันก่อนละกันนะครับว่ามีสถานที่แบบนี้อยู่ตรงนี้ด้วยเหมือนกันเผื่อครั้งหน้าใครสนใจนะครับอยากมีวันว่างๆวันออกกำลังกายนะครับก็มาลองที่นี่กันได้นะครับที่เวียงจันทน์สเก็ตครับผม หลังจากที่เราผิดหวังกับ การเล่นเซิร์ฟสเก็ตนะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับ ก็หาอะไรปลอบใจให้ตัวเองดีกว่าวันนี้ ก็เลยจะพามากันที่ rooftop นะครับ อยู่ข้างหน้านี้กันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศ rooftop ของที่นี่กันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ร้านชื่อ luminar นะครับ อยู่ข้างหน้านี้แล้ว ทุกคนครับบรรยากาศข้างบนนะครับชิลมากนะครับ วันนี้คนอาจจะน้อยเพราะว่าฝนเพิ่งตกแต่เรารีบมาครับ กลัวฝนจะตกก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเท่าที่insert ภาพให้ดูนะครับ ก็ชิลเลยในระดับหนึ่งนะครับ อากาศดีนะครับ วันนี้ไม่ร้อนด้วยเพราะฝนเพิ่งตกนะครับ ยังไงก็ขออนุญาตไปปลอบใจตัวเองขอ drink ซะหน่อยนะครับ ใครสนใจนะครับตามมากันได้นะครับ ที่นี่บรรยากาศชิลเวอร์ สวัสดี day สี่กันนะครับทุกคนสบายดี vientiane วันนี้เรายังอยู่กันที่เมือง vientiane นะครับ ก็ตอนเช้านะครับทอมก็ตื่นมาจากที่โรงแรมนะครับ ทานอาหารเช้าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เตรียมตัวออกมาช่วงสายๆเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปเดินดูอัปเดตบรรยากาศในตัวเมือง vientiane กันซะหน่อยนะคะ ว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง ก็จากที่โรงแรมทอมเดินไปในตัวเมืองเนี่ยไม่ไกลมากเท่าไหร่นะครับ เท่าที่ทอมอยู่มานะครับ สามถึงสี่ วันเนี่ยก็จะเริ่มสังเกตเห็นเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมอาหารการกินของคนลาวอ่ะผมเนื่องจากว่าประเทศลาวเนี่ยจะตั้งอยู่ระหว่างนะครับประเทศไทยกับประเทศเวียดนาม เพราะฉะนั้นเนี่ยวัฒนธรรมอาหารการกินเนี่ยก็จะได้รับอิทธิพลมาจาก สอง ประเทศนี้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองไปตามดูนะครับผมว่าวันนี้เราจะไปลองกิน local food อะไรกันบ้างนะครับ คนครับเราเดินเล่นกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับพอดีว่าเหลือบๆไปเห็นเนี่ย ร้านหนึ่งด้านหน้าน่าสนใจนะครับร้านเล็กๆน่ารักนะครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูร้านนี้กันดีกว่าครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงข้ามกับ วัดองค์ตื้อมหาวิหารตรงนี้เลยครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันจ้า กาแฟได้มาแล้วนะครับทุกคน วันนี้ผมสั่งอเมริกาโน่เย็นไปนะครับผม เดี๋ยวลองชิมรสชาติกันดูเป็นยังไง อืมอร่อยสดชื่นครับที่นี่ใช้กาแฟเป็นคั่ว เข้มนะครับรสชาติก็จะออก ขมๆหน่อยนึงนะครับก็ค่อนข้างที่จะ ปลุกให้ตื่นได้เลยสดชื่นนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเป็นกาแฟกันนะครับแล้วเดี๋ยวตามไปที่ต่อไปกันนะครับว่าจะไปที่ไหนกัน กาแฟได้มาแล้วนะครับทุกคน วันนี้ผมสั่งอเมริกาโน่เย็นไปนะครับผม เดี๋ยวลองชิมรสชาติกันดูเป็นยังไง อืมอร่อยสดชื่นครับที่นี่ใช้กาแฟเป็นคั่ว เข้มนะครับรสชาติก็จะออก ขมๆหน่อยนึงนะครับก็ค่อนข้างที่จะ ปลุกให้ตื่นได้เลยสดชื่นนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเป็นกาแฟกันนะครับแล้วเดี๋ยวตามไปที่ต่อไปกันนะครับว่าจะไปที่ไหนกัน ทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเฝอบ้านพิมพ์นะครับ ก็ได้รับคำแนะนำมาจากน้องๆที่ร้านกาแฟนะครับ เฮ้ย จริงๆอะเราอยากกินอะไรที่มันแบบ local local หน่อยนะครับเขาเลยลองแนะนำร้านเฝอร้านนี้ดูนะครับ เพราะเขาบอกว่าจริงๆร้านนี้เป็นที่นิยมของคนท้องถิ่นที่นี่นะครับ แล้วก็รสชาติเนี่ยก็จะแตกต่างจากร้านอื่นทั่วไปนะครับ งั้นเดี๋ยวเราลองมาชิมกันนะครับ ที่หนึ่งครับ นั่งตรงนี้ได้ไหมครับ ที่หนึ่งอาหารที่สั่งมากันแล้วนะครับ เรียบร้อยก็คือวันนี้เราสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อไปนะครับ หรือเฝอเนื้อนะครับ ที่นี่เขาก็จะมีให้เส้นให้เลือกด้วยนะครับ สามสี่ เส้นด้วยกันเขาจะมีเส้นก๋วยเตี๋ยวก็คือเส้นเล็กของที่นี่นะครับ แล้วก็เป็นเส้นมาม่านะครับผมหรือเป็นวุ้นเส้นอะไรเงี้ยนะครับ ก็ลองถามดูว่าแต่ละวันเขามีเส้นอะไรกันบ้างเผื่อแบบมีเปลี่ยนแปลงกันนะครับ อีกอย่างที่เราสั่งมาก็คือหมูกรอบทุกคนมันดูน่ากินพอดูจากรูปแล้วมันน่ากินมากเลยเหมือนกัน หมูกรอบก็จะเสิร์ฟมากับน้ำจิ้มน่าจะออกแนวสไตล์หวานๆเปรี้ยวๆนะครับผมสีแดงๆตัวนี้ที่ insert ให้ดูสักครู่ ส่วนเฝอนะครับที่นี่เขาจะมีผักเครื่องเคียงมาให้นะครับ ทั้งผักโหระพาใบต่างๆคล้ายๆของเวียดนามเลย แล้วก็จะมีถั่วงอกให้ด้วยนะครับ รวมถึงมีพริกสดกับมะนาวให้ด้วยเหมือนกัน และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ของที่นี่เป็นน้ำจิ้มที่กินกับเฝอนะครับผมก็เห็นดูรีวิวกันนะครับผมเขาบอกว่าตัวน้ำจิ้มนะมันก็จะคล้ายน้ำจิ้มหมูสเต๊ะเหมือนกันเขาบอกว่าให้ใส่ลงไปในเฝอได้เลยนะครับถ้าใครชอบรสชาติแบบจัดจ้านนะครับเริ่มจากน้ำซุปกันนะครับโหคนน้ำซุปแม่งดีมากเป็นน้ำซุปใสนะครับแต่มันเต็มไปด้วยรสชาติอะคือมันเป็นความนุ่มละมุนความกลมกล่อมของน้ำซุปมันนะครับผมแล้วตัวนี้เป็นเนื้อมันก็จะได้กลิ่นเนื้อด้วยเหมือนกันซึ่งมันหอมมากมันดีส่วนเนื้อนะครับผมขอชิมเนื้อด้วยเหมือนกันเนื้อที่เขาใช้นะครับจะเป็นส่วนที่เป็นเนื้อติดมันมานิดหน่อยนะครับผมไม่เหนียวกินง่ายเคี้ยวง่าย texture ดี chunky นิดๆอร่อยส่วนตัวน้ำจิ้มต้องขอชิมละว่าเป็นยังไงดูแต่รีวิวไม่เคยชิมเองนี่คือครั้งแรกที่ได้ชิมน้ำจิ้มตัวนี้ ใช่ ตัวน้ำจิ้ม สีแดงๆตัวเนี้ย ลักษณะมันใกล้เคียงกับ น้ำจิ้มหมูสะเต๊ะบ้านเราแหละ มันมีความถั่วนะครับผมมีความมันมีความกะทิเอาไปเคี่ยวแล้วก็จะมีน้ำมันของน้ำพริกเผาอะไรเงี้ยนะครับผมรสชาติออกไปทางค่อนข้างหวานนิดนึงนะครับผมตัดไปปลายด้วยเค็มหน่อยนึง ก็ ถ้าใส่กินด้วยกันนะมันก็คงจะดีนะมันจะได้ความนัวๆของ เขาเรียกว่า ถั่วเนาะมันจะทำให้แบบตัวน้ำน้ำซุปแบบมันนัวขึ้น ถ้าใครชอบนะครับก็ใส่ได้เลย เอาจริงๆทุกคนตอนที่เรารู้ว่าจะมาร้านนี้นะเราก็เช็คกับ Google Map แล้วรอบหนึ่งนะครับผม ก็เท่าที่ Google Map มันแจ้งเนี่ยร้านนี้ปิดบ่ายโมงครึ่งแล้วตอนที่เรากำลังจะออกมาคือบ่ายโมงทุกอย่างมันก็ยังฉิวเฉียดแต่เราก็อยากมาเลยต้องเสี่ยงดวงมาเพราะว่าจากที่เราอยู่คาเฟ่เมื่อกี้นะครับผมมาที่ร้านนี้ประมาณห้านาทีเราคิดว่ายังไงต้องทันถ้าเขาปิดบ่ายโมงครึ่งอ่ะ ก็ลองมาดูก็ไม่ผิดหวังนะครับผมก็รู้สึกว่ารสชาติดีต่างจากร้าน pho ในเมืองทั่วๆไปนะครับคำว่ามันค่อนข้างเข้มข้นน้ำซุปมัน rich กว่าที่อื่นๆนะครับผมว่า ยังไงอ่ะใครมีโอกาสมาลองกันนะครับผม pho บ้านพิมพ์ เยี่ยม ค่าใช้จ่ายในการกินวันนี้นะครับก็จะอยู่ที่ สี่สิบแปดพัน นะครับโดยที่ราคา pho นะครับอยู่ที่ ยี่สิบสองพัน แล้วก็หมูกรอบจานหนึ่งนะครับอยู่ที่ ยี่สิบพัน นะครับแล้วก็อีก หกพัน เนี่ยก็จะเป็นเป๊ปซี่นะครับที่เราสั่งมากันก็อร่อยคุ้มค่าคุ้มราคานะครับผมว่าแล้วก็ถ้าใครลอง pho ร้านอื่นแล้วมาลองที่นี่เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งแล้วลองเปรียบเทียบกันเพราะว่าที่นี่ก็เป็นที่ที่เด็ดอีกที่นึงเลยเหมือนกันนะครับผม ตอนนี้นะครับเราก็มา hopping คาเฟ่กันอีกที่หนึ่งนะครับผมในช่วงบ่ายกันคาเฟ่นี้ออกแนวหวานๆน่ารักน่ารักนะครับแล้วก็เอาใจทาสแมวด้วยที่สำคัญนะครับเพราะเป็น catcafe ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับว่าจะถูกใจทาสแมวกันหรือเปล่า วันนี้เครื่องดื่มที่เราสั่งกันนะครับ ก็จะเป็น Golden Sunshine นะครับ ก็คือเป็นน้ำผลไม้สกัดเย็นนะครับ น้องๆที่ร้านแนะนำมากันว่า ตัวนี้ต้องลองขายดีก็วันนี้เรากินกาแฟน่าจะไม่ไหวละสองแก้วไปแล้วนะครับผมก็เลย โอเค ขอเป็นน้ำผลไม้เย็นละกัน เนี่ย เรามาช่วงแบบบ่ายๆอะ น้องๆเขานอนกันอยู่ เราต้องไม่กวนน้องๆ อืมอร่อยสดชื่นดีครับมีน้ำส้มน้ำแครอทน้ำแอปเปิลอยู่ข้างในนี้นะครับ แล้วก็ น้องบอกว่าไม่ใส่ไซรัปจะ healthy สุดๆ ได้ความหวานจากผลไม้ธรรมชาติล้วนๆนะครับ สาย healthy ก็มาได้ สายทาสแมวก็มาได้ ใครนะครับมาเที่ยวลาวหลายๆวันเนี่ย แล้วเอาน้องแมวที่บ้านแล้วคิดถึงมาหาน้องๆที่นี่กันได้เลยนะครับ ที่คาเฟ่แมวนะครับ ชื่อ Lecatitudecafe นะครับ ทุกคนครับสำหรับ Lecatitudecafe นะครับ ให้บริการทุกวันนะครับ เปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะครับ เอาใจทาสแมวสุดๆนะครับ